มาดูผีเสื้อ ห้าสิบ เมตรของน้องกู๊ดชัญญา พานเฟืองนะครับวันนี้ ว่าจะทำเวลาเท่าไหร่นะครับ เป็นรายการที่แปดของของรายการเลยนะครับนี่ครับน้องกู๊ดอยู่ลู่ที่สี่นะครับ สถิติของรายการอยู่ที่ สามสิบหก สามสิบสอง นะครับแต่สถิติของน้องกู๊ดอยู่ที่ สามสิบสาม หกหนึ่ง ครับ ถ้าทำลายสถิติของตัวเองก็สถิติรายการไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ทำลายสถิติตัวเองให้ได้นะครับ สามสิบสาม หกหนึ่ง นะครับดูสิครับว่าวันนี้น้องกู๊ดจะทำเวลาเท่าไหร่นะครับ
ชุดที่หนึ่งถึงชุดที่ห้า
มาลุ้นกันนะครับ
เรียกรายงานตัวนักกีฬา
ฮีทนี้มีนักกีฬาตัวเก่งๆ
ฟรีสไตล์
ทั้งนั้นเลยนะครับ
หนึ่งถึงชุดที่ห้ารายงานตัวในเวลานี้ครับ
ลู่ที่หนึ่งราชนาวีลู่ที่สองบ้านสมเด็จนะครับน้องอบอุ่นไม่ทันแล้วครับต่อไปลู่ที่สี่เนี่ยครับน้องน้องกู๊ดครับอยู่ลู่ที่สี่ครับขึ้นแท่นแล้วครับ ครับเตรียมตัวออกแล้วนะครับ มาแล้วครับ มาดูกันครับ streamline ขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นแล้ววางแล้วครับ บี้กันมาแล้วครับบี้กันมาครับห้าสิบเมตรแป๊บเดียวนะครับห้าสิบเมตรแป๊บเดียวครับกูดดึงมาแล้วกูดดึงหนักมาแล้วครับกูดดึงหนักมาแล้วครับ กูดดึงหนักมาขึ้นนำมาเหลี่ยมๆครับขึ้นนำมาเหลี่ยมๆครับขึ้นนำมาแล้วครับขึ้นนำมาแล้วครับห้าสิบเมตรมันแป๊บเดียวนะครับห้าสิบเมตรแป๊บเดียวครับกูดขึ้นนำมาแล้วครับกูดขึ้นนำมาแล้วครับกูดขึ้นนำมาแล้วครับ นำไปแล้วครับน้องกูดนะครับลูกที่สี่นะครับขึ้นนำไปแล้วครับ ว่ายลื่นไหลมากครับว่ายลื่นไหลมากมาลุ้นเวลากันครับว่าน้องกูดจะทำเวลาเท่าไหร่ครับ มาลุ้นเวลากันครับ ทำอยู่ที่สามสิบสามสองหกครับ ทำลายสถิติ รายการแล้วทำลายสถิติของตัวเองด้วยครับโอ้น่ายินดีมากครับสามสิบสามสองหกครับเวลาลดแล้วครับ เวลาลดแล้วครับ ทำลายสถิติของตัวเองแล้วครับ